สัปดาห์แรกก็จะฝืดๆอย่างนี้แหละลูกต่อไปก็จะชิน
นับครั้งละแปดนะคะ
ขย่งเท้าขึ้นไปลูก
สอง
ยืดให้สุด
หายใจเข้าลึกๆจะได้สบายสบายปลอดโปร่ง
แปดแปดแล้วแปดแปดแล้ว
ท่าต่อไป
ท่าที่สองนะคะ
อ่ายกมือซ้าย อ่าแล้วก็เอียงไป แปดครั้ง
สอง
สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดอ่าเปลี่ยนข้าง ยกมือขวา
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด
อ่ะทีนี้ย่อเข่าลง หันไปทางขวา
ค่ะเราจะเริ่มข้างขวา ครั้งแรกก่อนนะคะ สองสาม
ขาหลังตึงขาหลังตึง
ห้า หกเจ็ดแปด
อ่าเปลี่ยนข้าง
ข้างค่ะ หนึ่งสองสามสี่
อ่ะต่อไปก็จะขึ้นท่านะคะ เราจะเต้นเป็นบล็อกอ่าเราจะเต้นเป็นบล็อกบล็อกมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ท่า โดยก่อนจะขึ้นท่านั้นเราจะต้องเต้นท่า marching ก่อน marching ก็คือการย่ำเท้ากับที่
ต้องเต้นกันตามสไตล์ก่อนครับ
อ่าทีนี้วิธีการนับถ้าพวกเรานับหนึ่งสองสาม
เอ้ยยังยังยัง
ห้าหกเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองให้ได้ สี่ครั้งนะคะก็จะเป็นสามสิบสองจังหวะพอดี
ซื้อมาคุ้มมาก
จึงจะเปลี่ยนท่านะคะ
อัดวิดีโอไว้นะเธอ
การย่ำเราจะย่ำข้างขวาก่อน
แข็งแรงครับ
หมดเตรียม
หอบแล้ว
สามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสาม
ต่อไปเราจะต่อด้วย step ช้าก้าวชิดก้าวชิดนะคะก้าวขวาก่อน อ่าเตรียม สามสี่ หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่
อ่าครบแล้วต่อไปท่าอะไรคะพี่
ต่อไป
ถ้าจะไม่ไหวแล้ว
อ่าเก็บไว้ ก้าวไขว้หลังนะคะก้าวไขว้ก้าวชิดเตรียม อ่าตัวอย่าง อ่า ก้าวไขว้ก้าวชิดนะคะโดยก้าวไปฝั่งขวาก่อน อ่าเตรียม สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง สองอันนี้ยังไม่ได้ใช้มือเลยนะคะ
เจ็ดสองหนึ่ง
สองสามสี่ เจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่อ่ะท่าต่อไป
โอ้โอ้นี่เสียงมั่ว
อ่ะทีนี้
โดยการตีเข่า
ตีเข่าไปข้างหน้านะคะ
เป็นไงบ้างวิษณุ
อ่ะเตรียม
หนูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ไหม
สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสอง
สองสาม
ห้าหกเจ็ดสาม
สอง
สามสี่
ห้าหก
เจ็ดสี่อ่ะครบต่อไปท่าต่อไปค่ะ
ที่วอล์ก
อ่ะ easy walk ก็คือการก้าวเป็นรูปตัว V โดยก้าวเท้า
ขวา
ขวาก่อน อ่ะเตรียม สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่
ครบแล้ว
นะ
ต่อไปจะเป็นบล็อกที่สองนะคะ
โอเคนะ
ต่อไปจะเป็นรวมของบล็อกที่หนึ่งตั้ง
บล็อกที่หนึ่งตั้งแต่หน้า marching ทั้งหมด ตรง อ่าเตรียม สามสี่ย่างเท้าก่อน
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่นับด้วย
ห้าหกเจ็ดสอง
ที่มหกนับดังๆช่วยเพื่อนด้วย
ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดสี่ step ช้า
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกมันยังไม่มีเพลงมันเลยเต้นไม่ค่อยเข้าสี่ห้าหกเจ็ดสี่ อะไร เก็ตไว
อ่ะเป็นไงบ้าง
อ่ะเตรียมก้าวไปก้าวชิด
อ่ะ
สาม
เป็นไงบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง สามสี่โอ้เป็นคนละทางนะ สีม่วงกับสีแดง
สี่ห้าหกเจ็ดสาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่ easy walk Knee up ก่อน knee up ตีเข่าไปข้างหน้า เตรียมสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดสอง
หนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ดสาม
หนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ดสี่ต่อไปท่า easy walk ท่าสุดท้าย ตัว B รูปตัว B เตรียมสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสาม
ใครไม่ทันขอให้มันเหี่ยว
สี่ห้าหกเจ็ดสี่
อ้าว
โอ้มหกได้สเต็ปดี
เอาสัปดาห์นี้เอาแค่นี้ก่อนลูกมันร้อน สัปดาห์ต่อไปวันศุกร์หน้านะคะเราจะเจอกับรุ่นพี่ทุกกลุ่มของที่ม หก อ่าสัปดาห์นี้ผมไปให้รุ่นพี่ด้วย ทั้งหมดจัดแถว